สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิว กรองอากาศเครื่องยนต์นะครับ ของรถยนต์ Mitsubishi Mirage และ Attrage นะครับ เครื่องรหัส 3A923 สูบนะครับ ไส้กรองนะครับ ด้านขวามือเนี่ยก็เป็นไม่ใช่ไส้กรอง ที่ซื้อจากศูนย์นะครับ ก็ผมก็ไปซื้อใน Shopee Lazada นะครับ ซ้ายมือก็เพิ่งซื้อมานะ ทั้งสองอันก็ไม่ใช่ของศูนย์นะครับ ต้องย้ำไว้ก่อนนะ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นของ Denso นะ ถูกใช้งานแล้วนะครับ อันนี้คือถูกใช้งานแล้วมันก็จะออกดำๆหน่อย นะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นของยี่ห้อ Wix นะครับ อันนี้เพิ่งซื้อมานะ กะว่าจะมาเปลี่ยน นะ ก็มาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันนะ สองยี่ห้อนี้ นะ มีความต่างอะไรบ้างนะครับ ด้านขวามือเนี่ย Denso นะครับ ผลิตที่ประเทศไทยนะครับ ส่วนตัวนี้ Wix นะครับ เขาผลิตที่โปแลนด์นะครับ ผลิตที่โปแลนด์ ความแตกต่างเห็นกันได้ชัดนะครับ ก็คือ ยางนะครับ ขอบยางเนี่ยทั้งสองยี่ห้อเนี่ยมีสีที่แตกต่างกันนะครับ Denso จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ Wix เนี่ยจะเป็นสีออกชมพูนะครับ ชมพูชมพูนะ สีของกระดาษเนี่ย เดิมเลยของ Denso ก็จะออกสีนี้นะครับ นะตอนออกซื้อมาใหม่ๆแกะกล่องก็จะออกเป็นสีกระดาษเหมือนกระดาษลูกฟูกนะครับ ส่วนยี่ห้อ Wix ก็จะออกเหลืองนะครับ เหลืองอ่อนๆนะครับ แบบนี้ นะครับ ต่อมาเรามาดู เนื้อผ้าไปกันไปแล้วนะ ก็มาดู คีบของ ตัวไส้กรอง นะครับ จะสังเกตว่าคีบของไส้กรองเนี่ยทั้งสองตัวถ้าผมมองด้วยตาเปล่านะ คีบของ Denso เนี่ย จะมีคีบของไส้กรอง ที่มากกว่าละเอียดกว่านะครับ มีความละเอียดแล้วก็มีความ มีคีบที่มากกว่าของเจ้าตัว Wix นะครับ แล้วก็ ด้านในกระดาษของ Wix นะครับ จะมี นูนๆนะครับ มันจะเป็นสังเกตว่าจะเป็นขั้นๆนะครับ ดูตามนิ้วนะครับ เป็นนูนๆนะครับ นะฮะ เพื่อไม่ให้ตัวคีบเนี่ยมันมาติดกันนะครับ ไม่ให้ตัวคีบมันมาติดกัน นะเดี๋ยวพลิกมาด้านหลังนะครับ สีของกระดาษนะครับที่แตกต่างกัน นะฮะ พอพลิกมาอย่างเงี้ยก็จะเห็นได้ชัดขึ้นว่า ยี่ห้อไหนเนี่ยมี คีบกระดาษที่มากกว่านะครับ ผมสังเกตว่า ของ Wix เนี่ยผ้าเขาจะหนากว่าของ Denso นะครับ Denso เนี่ยคีบเขาเล็กกว่า แต่ว่า กระดาษก็จะบางลงไปด้วยนะครับ อันนี้คือความแตกต่างนะครับ ส่วนการใช้งานเนี่ยก็ อยู่ที่เราเลือกใช้นะครับ ว่าเราจะเอายี่ห้อไหนดีนะ อันนี้ผมก็มาแนะนำเปรียบเทียบให้ดูว่า ถ้าเจอ2ยี่ห้อนี้เราจะเอายี่ห้อไหนดี ส่วนตัวผมใช้ Denso ก็ใช้มานานแล้ว ก็ทนดีนะ ทนดีแล้วก็ตัวเนี้ย ผมเป่าอยู่ ใช้ลมเป่าอยู่เป็นประจำนะ เป่าอยู่เป็นประจำ จริงๆก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าสีข้างในเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนละนะฮะ สีของกระดาษ สีของกระดาษมันเป็นอย่างนี้ละเนี่ยมันเป็นดำ จริงๆสีกระดาษของมันจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย มันจะใหม่ๆ มันจะเป็นสีนี้นะครับ ตอนที่เราออกมาจากกล่องใหม่ๆ แต่พอใช้ไปเนี่ยสีมันเริ่มดำแล้ว ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีผงฝุ่นละเอียดเนี่ยเข้าไปติดตามซอก นะครับ ของผิวกระดาษละ นะ ก็คิดว่าน่าจะเปลี่ยนได้แล้วล่ะนะ ก็อันนึงมันไม่กี่บาทนะครับ อันนึงตกร้อยนิดๆนะ เดี๋ยวนี้มันถูกมากเลยนะ ร้อยนิดๆไม่แพงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็ลอง พิจารณาดูแล้วก็เลือกใช้นะครับ ก็ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ